เอานะครับ พี่น้องเอฟซีนะครับ พอดีนะครับ พี่พรเด้อนะครับ โอนเงินมาอีก 300 บาทนะครับ สำหรับน้องปอนก็รับไปแล้วนะครับ ไปแล้วครับ กุมารน้อยนะครับ ก็ส่งถึงมือแล้วเด้อนะครับ สำหรับพี่พรที่
ไม่จ่าย ไม่จ่าย ไม่จ่าย
ส่งเงินมาให้น้องปอนนะครับ เด้อนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ คุณแม่เก๋ ขอบคุณแล้วนะครับ ขอขอบคุณคุณพรหลายๆ ที่โอนมาให้น้องปอนนะครับ 300 บาท ส่งถึงมือแล้วเด้อนะครับ นี่พอดีได้กินไอศกรีมเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามในทางเพิ่นนะครับ สำหรับน้องปอนนะครับ กับอายุแม่เพิ่นนะครับ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นชี้เลขให้แม่แล้ว เป็นตัวใดลองไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดีจ้า
พอดีเอฟซีทักมาหลายหลาย มาขออันอายุ พ.ศ.
จ้า
เกิดแม่เก๋นะครับ ว่า
จ้า
ลูกชายชี้ใส่แม่ทั้งสองเทื่อได้เหี่ยวก่อนนะ
จ้า
วันนี้หมอรวยก็เลยว่า เอ้า ลืมถาม
จ้า
ก็เลยมาตามให้ แต่ว่าได้ยินแม่เก๋เว้าเรื่องน้องปอนแต่สมัยเพิ่นอยู่ในท้อง คือว่ามีโชคคักแท้
มีโชคหลายจ้ะ เพราะว่าตอนท้องซื้อลอตเตอรี่ถูกเทื่อละปึกอะ ถูกเทื่อละ ไอ้ปึกใหญ่อะ ห้าใบอะ
ห้าใบถืกเลย
เออ ห้าใบ แล้วก็ไอ้สองตัวล่างสองตัวบน งวดหนึ่งก็ถูก ซื้อล่างซื้อบนออกอะ พร้อมกันอะ
ครับ
ห้าเที่ย แล้วก็ไอ้เลขสามตัวนี่ ไอ้ตรงนี่ก็ประมาณเที่ยหนึ่ง แล้วนอกนั้นก็จะเป็นโต๊ดจ้ะ สามตัว ประมาณ
คืออันครูบาอาจารย์บอก ให้บอกกุมาร ให้บอกอันลูกเฮาเนี่ยว่าให้หาเงินคลอดเอง
จ้า เพราะว่านั่น แต่ว่าตอนไปหาเพิ่น ตอนเพิ่นเว้าก็บ่เชื่อหรอกจ้ะว่าเจ้าของสิท้อง เพราะว่าเจ้าของเฒ่า บัดนี้ไปหาอาจารย์มาแล้วประมาณเดือนจ้ะ ก็มันเป็นวินวิน มันสิอ้วก มันเป็นลม ก็เลยไปตรวจ เพิ่นก็เลยว่าท้องจ้ะ ก็เลยอันนั้นจ้ะ ก็เลยท้องอีหลีจ้ะ
เลยเชื่ออาจารย์เลยบัดนี้
จ้ะ
บัดนี้อาจารย์ว่าบ่มีเงินเฮ็ดไหน อาจารย์ว่าบอกเขา
บอกเขาว่าให้เขาหาเอง
หาเงินคลอดเอง
จ้ะ หาเงินคลอดเอง
เอามาแล้วกุมารน้อย แม่กุมารน้อยยินข่าวแล่นมาแล้ว <laughs> คนไม่เก้มันลวดลวดลวดมาเหรอ กุมารน้อยเฮา
หาเงินคลอดเองจ้ะ เพิ่นก็หาของเพิ่นหาเองจ้ะ
ช่วงมีท้องได้เงินคลอดอีหลี
จ้ะ ช่วงท้องได้เงินอีหลีจ้ะ งวดละ 3-4 หมื่น ลอตเตอรี่
ก็ได้อยู่หลาย
จ้ะ แต่ว่าเว้าช่วงนั้นน่ะ ช่วงนั้น
กุมารน้อยมาแล้ว กุมารน้อย กุมารน้อย <laughs>
นั่นล่ะจ้ะ แต่ว่า
เพิ่นบอกไปเมื่อกี้
จ้ะ บ่ ไอ้ถามเมื่อวานเพิ่นซี้ใส่กางเกงเพิ่นน่ะจ้ะ
ซี้ใส่ตัวเนี่ย
จ้ะ ซี้ใส่กางเกงเพิ่น
เอาแม่นอีหลีติ 36 ตัวเนี่ย
จ้ะ
แต่ว่า
ยังไง
ของปอนครับ
ของปอน เออ
เวลา เพราะว่าไง พอจะถอดอาบน้ำ ว่าเจก็ถามว่า ให้แม่ไหม เพิ่นก็บอกว่าให้ ให้แม่ถูกหวยไหม เขาบอกว่าให้ถูก จะได้กินหนมเยอะๆ เพิ่นก็เลยบอกว่า แล้วบอกแม่หน่อยว่าตัวไหนลูก เพิ่นก็ซี้ เพิ่นก็ซี้ใส่เลขกางเกงเพิ่น
กางเกงเนาะ เมื่อกี้ผมได้ยินเพิ่นบอกว่าพ่อเพิ่นได้ยินแว่วๆ ว่ามี 9 ไหม
เออ
เออ แต่ว่าพ่อเนี่ยบ่ได้ยินเด้
จ้ะ
แต่ว่าหมอรวยว่าได้ยินนะครับกับ 9
ก็
แต่ว่าก็รอเพิ่นดีกว่าเนาะ
จ้ะ
รอเพิ่นบอกดีๆ เทื่อนึงเนาะ แต่ว่าเฮาก็
อย่านะ
ก็มันอาจจะกลับหัวเป็น 93 หรือ
เอา
อย่านะ อย่านะ
เฮ้ย เขียน 36 เขียน 39 ก่อนเหรอ
อย่านะ
เขียนเลข เอาเลขตัวไหนออก มีเลขไหม บอกเลขตารวยหน่อย
นี่
โอ้ย ของเล่นนั่นน่ะ น้องปอนนะ ตารวยซื้อน้ำแดงมาให้แล้วนะ เห็นไหม อยู่บ้านน่ะ
ขอบคุณครับยังขอบคุณครับยัง
อยู่บ้าน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ตั้งหลายขวดเลย ไปเอาไปเร็ว
ไหน
แต่ว่าก่อนจะไปเอา ไปเอาบอกเลขก่อน ตัวไหนก่อน
แม่
ไอ้แม่เนาะ
นี่เลย เอ้า
ว่ามีซุมื้อเด้อเลขเลย เอารอดนะ เมื่อกี้นะ
จ้ะ
อันนี้ก็ลงข่าวๆ ไปก่อนนะครับ พอดีมาถาม ไปเอาน้ำแดงไป ไปเอาน้ำแดงอยู่
ถ้าเพิ่น
บ้านได้เยอะๆ เลย
อาจจะได้พาเพิ่นไปแก้บนจ้ะ เพราะว่าบนหลวงพ่อโสธร
น้ำแดงอยู่บ้านเยอะเลย ไปเอาเด้อ มากินด้วยไป เอามาให้ตารวยกินด้วยเด้อ
ว่าถ้าสมมุติเขาอีกก็จะได้พาเพิ่นไปแก้บนหลวงพ่อโสธรจ้ะ
ที่บนมันไว้วางเด้อ
เพราะว่าปู่ให้เลือก ไอ้พวกครูบาอาจารย์เฮาอะจ้ะ ให้เลือกว่าสิยกให้เป็นลูกไผ กับหลวงปู่ทวด หรือหลวงพ่อโสธร เฮายกให้หลวงพ่อโสธร เพิ่นได้บอกว่าถ้าคลอดแล้วเขาแข็งแรง เขาสุขภาพดีแข็งแรง เราพร้อม ร่างกายเราพร้อม ทรัพย์เราพร้อม ค่อยมาแก้ ค่อยจะมา ค่อยขึ้นมาหาปู่ ปู่จะพาไปแก้บน
แม่เก๋ก็ลองเว้าซอยได้เด้อ เว้า
จ้ะ
ปู่ผาขาวเฮา อันกุมารเฮา
จ้ะ
อยู่ที่ว่าแม่เก๋เพิ่นเลี้ยงไว้เนาะ
จ้ะ
ลองบอกเพิ่นว่าอยากไปแก้บนแล้ว
จ้ะ
ให้น้องปอนเพิ่นบอกจังหวัดแน่นะครับ จ้ะ เอาไง เอาจะได้ปลดหนี้แล้วเฮา
โอ้ สาธุ
เป็นหนี้ ธ.ก.ส. กันแม่นบ่
ก็อยากปลดหนี้คือกันจ้ะ
แม่เก๋เป็นหนี้ ธ.ก.ส. กันกับหมอรวยเลยเนาะ
อยากให้นั่น
ครับ
ถ้าบ่เข้าก็อย่า เอฟซีก็อย่าเครียดให้น้อง อย่าโกรธน้องเด้อจ้ะ
ครับ เพราะว่าแม่เพิ่นบ่สบายใจเนาะ
จ้ะ
ย้านว่าให้ลูกเพิ่นนะครับ
จ้ะ อย่าสั่งน้องแล้วจ้ะ
<laughs> มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ เด็กน้อยเพิ่นบอก เพิ่นก็ได้มาไปแล้วเพิ่นก็เว้าแบบนั้นนะครับ เฮาก็บ่ฮู้ว่าเลขจะออกตัวใดนะครับ แต่ว่าเอฟซีส่วนใหญ่ก็เข้าใจดอกของสิเนาะ เพราะว่าเฮาใจเฮาเนี่ยมักลงทุน เฮาก็ต้องยอมรับความเสี่ยง
จ้ะ
เฮาอย่าไปโทษผู้นั้นโทษผู้นี้บ่ได้นะครับเนาะ แต่ว่าอายุ เฮาก็ถามไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ว่าอายุ 42 ปีนะครับ
ค่ะ
พ.ศ. เกิดก็ 25
25
25 เนาะครับเนาะ ก็มาตรงกับเลข มีเอฟซีทักอยู่ว่า ขี่มอไซค์คันแดงมัน 4 มอไซค์มันเป็น 2 เด้ว่าซั่น ก็เลยตี 42
โอ้ ล้อสอง
เออ เขาว่าซั่นล่ะ เอฟซีเว้า
จ้ะ
บาดนี้มันก็มาตรงกับ พ.ศ. เกิดกับ 25 นำเนาะครับเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าน้องปอนซี้ใส่กางเกงเมื่อวาน
จ้ะ ซี้ใส่กางเกง
ตัวนี้เลยแม่นบ่
ถอดออกให้อาบน้ำ วันนี้แม่ก็เลยบอก แม่ก็เลยถามว่า ปอน ให้แม่ถูกหวยไหม เพิ่นก็บอกว่าให้ถูก ถ้าถูกหวยแม่จะให้น้ำแดงขนมเยอะๆ เพิ่นก็บอก เออจ้ะ เอาขนมเยอะๆ วันนี้เพิ่นก็เลยซี้มา ซี้ เพิ่นก็หยิบจากที่เขาถอดวางไว้ วางไว้ไอ้โต๊ะว่าจะเอา แล้วเพิ่นก็เอาหยิบมา แล้วเพิ่นก็ซี้
มันหยิบมาเองเลยบ่
จ้ะ
ว้าย
แล้วเพิ่นก็ซี้มาจ้ะ
ก็ลองเบิ่งเนาะ
ก็ลอง
เดี๋ยวเราลองเบิ่งจนฮอดมื้อเลขออก ให้เพิ่นมาบอกก็คงเป็นตัวนี้
จ้ะ
เฮาไปเอาซั่นดีกว่าเนาะ
จ้ะ
เอฟซีก็ว่าบ่อยากให้เฮาไปสอลาวหลาย
จ้ะ
ย้านบ่แม่น เพิ่นว่าให้เขาบอกเองนะครับ
ค่ะ
เฮาก็ลองฟังไปเรื่อยๆ แล้วก็ห่างๆ นะขอก็ได้นะครับ
ค่ะ
งวดวานแม่เก๋ก็เป็นผู้ขอแม่นบ่จังได๋
จ้ะ
แม่เก๋ขอเอง
จ้ะ แต่ว่างวดนั้นเพิ่นจะมาบอก มื้อเพิ่นบอก เราก็พาวมาบอกตารวย พาวมาบอกหมอรวย แล้วหมอรวยก็ถ่ายคลิป แล้วเพิ่นก็มาอีก 3-4 มื้อ แล้วเพิ่นก็เอาดินมา เพิ่นก็มาย้ำจ้ะ เพิ่นก็ย้ำให้
ย้ำอีกต่างหาก
จ้ะ
50 นั่นน่ะ
จ้ะ
มื้อนั้นผมมาถามแม่เก๋ แม่เก๋ก็ว่าทันได้มีตัวเนาะ
จ้ะ
แต่ว่ามื้อนั้นบ่ทันได้ย้ำแม่นบ่ มื้อมาถาม
จ้า บ่ทันได้ย้ำ
โอ้ หมอรวยก็บ่ได้มาอีกโค้งสุดท้ายเนาะ
บ่ บ่ได้มาอีกจ้ะ
ว่าซั่นก็สิ โอ้ เอฟซีรวยละ รวยเละเนาะ
จ้ะ
เอางวดนี้ขอให้โชคหมานคือเก่าแล้วเนาะ แม่เก๋เนาะ
จ้ะ
เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิออกตัวใดเนาะครับเนาะ
จ้ะ
เฮาก็ลองเบิ่งนะครับ เดี๋ยวแม่เก๋เพิ่นว่าเพิ่นสิขอให้ จ้ะ เว้าให้เนาะ แม่เก๋ของสิเด้อ ถ้าเวลาขอเพิ่น ขอให้ปลดหนี้ ธ.ก.ส. ให้ได้ไปแก้บนน้องสิ
จ้ะ
ให้เฮาขอหน่อยมันสิได้งวดเดียวสองงวดเด้
จ้ะ
ขอได้ปลดหนี้ ธ.ก.ส. โลดนะ
ถือน้ำเขียวมาให้เลย
เนี่ย ถือมาอีหลีตัวนี้แหม เอ๊ะ บอกเลยสิได้กินน้ำเขียวอยู่แล้วตัวนี้ น้ำแดงดีตัวนี้
แต่ว่าเป็นน้ำเขียวที่เอาขึ้นหิ้ง
เด้ โอ้
เพิ่นบ่เห็น สงสัยเพิ่นบ่ทันได้เห็นของตารวยเอามาให้
ต้นเห็นเนาะ โอ้ เดี๋ยวต้นเห็นตัวนี้ ผมว่าหน่อยถือน้ำแดงมาเด้อพี่น้องนะครับ เอาซะนะครับ สรุปว่ามาตามแนวทางของแม่เก๋เนาะ คือมีอายุแม่เก๋ 42 ปีนะครับ พ.ศ. เกิด 2525 นะครับ
จ้ะ
ส่วนน้องปอนซี้ใส่กางเกงเมื่อวานนะครับ ว่าเลขจะออกตัวนี้บ่ครับ ประมาณนี้เนาะ ก็คือ 36 นะครับ กับ 39 ขอบคุณครับพี่น้อง ผมมาหน่อยเอาน้ำเขียวมาสู่กินนะครับ <laughs> ลองเบิ่งเด้อนะครับเนี่ย โอ้ย อร่อยไหม ตารวยซื้อน้ำแดงมาให้เมื่อกี้เห็นเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวแล้ว อยากกินไอศกรีมไหม เอาลองบอกเลขหน่อยสิ ตัวไหน
อันของปอน
ของปอน
ของปอนนะครับ เดินทางนะคุณ โอ้ อยากกินไอศกรีมนะครับเนาะ เดี๋ยวซื้อให้เพิ่นน้องเนาะ เดี๋ยวต้องรอเพิ่นบอกเนาะ แม่เก๋เนาะ
ค่ะ
วันนี้เราก็ฟังไปก่อนนะครับ สำหรับอายุกับ
ครับ ครับ
เลขน้องซีแซงเก่งเด้อนะครับ
ค่ะ
นี่ตำรวจกินน้ำบ่เฮา ฮะ
ให้ว่าไอ้เพิ่นมาบอกจังไดก็คงเป็นตัวนี้เนาะ แม่เก๋เนาะ
ค่ะ
นะครับ ไปโชคให้มานำน้องปอนในวันนี้เด้อครับ
จ้า
อ๋อ เบิ่ง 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 กุมารน้อยอยากกินไอศกรีมพี่น้อง ถ้าอยากกินไอศกรีมต้องบอกเลขนะ ตัวไหนเนาะ กุมารน้อย
ปอน
ปอน
โอ้ย ปอนนี่ยังเนาะ ปอนนี่นะ สั่ง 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 ได้แล้วพี่น้องเอ้ย กุมารไปสั่งแล้ว เอาสำหรับพี่น้องเนาะ ก็ตามคือว่าเนี่ยแหละนะครับ ก็ตามนี่แหละเด้อนะ อายุนะครับ กับนี่ละอายุกับไอ้เลขอายุแม่เพิ่น พ.ศ. เกิดนะครับ แล้วก็น้องปอนซี้ใส่กางเกงบอกแม่นะครับ ก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ ให้โชคให้หมานนำน้องปอนในวันนี้เด้อนะครับ เอฟซี กุมารน้อยวนแล้วพี่น้อง อยากกินไอศกรีม สั่งเลย สั่งเลย เดี๋ยวจ่ายให้นะครับ นะครับ เฮาก็รอไปก่อนนะครับ สำหรับเพิ่นบอกตัวใดเฮาต้องเอาเนาะนะครับ เพราะว่าเฮาต้องรอเพิ่นบอกให้ชัดเจนนะครับ อันนี้เฮาก็มาตามเรื่องอายุ มาตามเรื่องอันนี้ให้ซื่อนะครับ ก็คงจะมีโชคกัน ให้โชคให้หมานเด้อนะครับสำหรับน้องปอนในวันนี้ เฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยสุขผู้สุขคน สวัสดีครับ